สวัสดีครับ สวัสดีหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ โปรนี้จะเป็นโปรท้ายปีนะครับ จะเป็นปืนผายิงหนูนะครับ ทรงกำคอล่องนิ้ว โปรตัวนี้ผมจะทำเป็นไม้ประดู่เก่านะครับ สังเกตไม่ยากครับ ไม้ประดู่เก่า สีของเขาจะออกเข้มนะครับ เข้มแดงลายจัด งานชุดนี้ผมจะมาทำโปรให้ราคาถูกนะครับ โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าส่งอีกร้อยกว่าบาทนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องโอนก่อนนะครับ เฉพาะโปรนี้นะครับ เก็บเงินปลายทาง บวกค่าส่งอีกร้อยกว่าบาทนะครับ งานชุดนี้จะเป็นงานไกสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่ไกเหล็ก ไกสแตนเลสสังเกตไกจะเป็นสีออกขาวๆนะครับ ใสๆนะครับ ระบบ safe lock ดันข้างหน้าครับ จะเป็น safe กดไม่ลั่นนะครับ safe กดมาข้างหลังจะปลด safe นะครับ แบบนี้ครับด้ามนี้น่าจะเป็นงานไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ประดู่ลาย โปรราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถือว่าจะเป็นงานที่ราคาถูกมากที่สุดนะครับ ส่วนร่องรางนะครับ ไม่ต้องกลัวคดงอนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้เก่า แล้วก็ผมเซาะร่องด้วยแท่นสไลด์นะครับ ไม่มีบิดมีงอคดตามข้างหลังไม่มีอะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ อยากได้เลเซอร์เพิ่มนะครับ เลเซอร์ตัวนี้จะเป็นแสงสีแดงนะครับ แสงสีแดงประมาณนี้ จะมีขาจับให้นะครับ ขาจับเป็นสแตนเลสครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเลเซอร์อีกหนึ่งตัวให้ราคา สามร้อย บาทนะครับ บวกเพิ่มมา สามร้อย แค่นั้นนะครับ ถ้าเราติดตั้งเลเซอร์แล้วการยิงจะไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ยิงกลางคืน เพราะว่าเลเซอร์ตัวนี้จะช่วยเล็งเป้าเราได้ง่ายที่สุดนะครับ ผมจะให้ลูกดอกไป หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ ลูกดอกตัวนี้จะเป็นลูกดอกสี่มิล ยาวหกสิบเซนนะครับ หรือว่า จะใช้ลูกดอกยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ลูกดอกยาว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมจะเผื่อตรงปลายไว้ให้นะครับ เผื่อตรงปลายไว้ให้ ใช้ลูกดอกยาวได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนน้าหลายท่านนะครับ ถามกันเข้ามาว่า จากปลายตรงนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ จากปลายตรงนั้นนะครับ ปลายปืนนะครับ มาถึงตรงนี้ แปดสิบเซนครับ ก็ถือมือเดียวได้สบายนะครับ ไม่หนักครับ ถือมือเดียวได้ง่ายนะครับ ส่วนร่องรางก็ตรงนะครับ ไม่คดนะครับ ร่องรางตรง ครับ ตรงคมนะครับ ลูกราง โปรตัวนี้จะหมดแล้วหมดเลยนะครับ จะมีของอีกทีก็น่าจะเป็น หลังสิ้นปีนะครับ ท่านไหนทันก่อนโทรก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ โปรนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าจัดส่งเพิ่มอีกร้อยกว่าบาทนะครับ ค่าส่งผมจะคิดตามจริงนะครับ ตามพื้นที่ครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับนะท่านไหนที่แอดไลน์เป็นนะครับ ก็ แอดไลน์มาแล้วก็แคปรูปไว้นะครับ ต้องการ ผายิงหนูกระบอกไหนแบบไหนนะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ผมจะได้ล็อกไว้ให้แล้วก็จัดส่งให้นะครับ ส่วนเบอร์โทรผมช่องทางการติดต่อนะครับ บอกผมด้วยนะครับว่าจะเป็นโปรท้ายปีนะครับ เบอร์จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สองห้าแปดห้าเก้าหนึ่ง นะครับ จะแอดไลน์หรือว่า โทรศัพท์มาโดยตรงก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกนะครับ สำหรับน้าท่านไหนที่อายุเยอะแล้วแอดไลน์ไม่เป็นก็ โทรศัพท์มาก็ได้นะครับ โทรศัพท์มาเดี๋ยวผมจะ รับสายก็บอกชื่อที่อยู่กันแค่นั้นนะครับ บอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรผู้รับครับ จะส่ง สินค้ามี จัดส่งนะครับ มีในสต็อกนะครับ สั่งมาแล้วก็จัดส่งได้เลย ไม่ต้องรอผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปยิงให้ดูนะครับ ผายิงหนูชุดนี้ จะไปยิง ผมจะทำเป้า เป้าโฟมหรือว่า เป้ากระดาษไว้นะครับ เดี๋ยวไปยิงให้ดูว่า จะมีความแม่น มากน้อยเพียงไหนนะครับ ผายิงหนูตัวนี้จะเป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ งานไกสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ ระบบไก safe lock นะครับ ไกอย่างดี ตัวนี้จะเป็นยางสิบเอ็ดมิลนะครับ เป็นยางยิงปลา ส่วนลูกดอกก็จะเป็นลูกดอกสี่มิลครับ ยาวหกสิบเซนครับ หรือว่าท่านไหนจะใช้ลูกดอกยาวเจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบห้าเซนก็ได้นะครับ หรือว่าแปดสิบเซนนะครับ ก็จะโผล่ไปตรงปลายอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้นนะครับ จะมีเป้าอยู่ข้างหน้านะครับ เป้าสีแดงๆ ผมจะยิงระยะหกเมตรนะครับ พอเข้าเป้าอยู่นะครับ เข้าตรงกลาง ผมจะถือสองมือครับ แต่ว่าน้ำหนักเขาจะเบานะครับ แต่เพื่อความนิ่งก็ผมมันอยู่กล้องกล้องก็อยู่ข้างหน้านะครับ ต้อง ถือประคองช่วยหน่อยนะครับ เป็นไม้เก่าไม่แห้งนะครับ น้ำหนักไม่ไม่เยอะครับ ถือมือเดียวได้สบายนะครับ พอดีตอนถ่ายทำมัน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะมีกล้องอยู่ข้างหน้าครับ กล่องโฟมสีแดงนะครับ ตรงนั้นนะครับ ระยะหกเมตรครับ ยิงได้สบายนะครับ หรือว่าท่านไหนจะยิงไกลกว่านี้ก็ได้นะครับ ครับ ยิงดีนะครับ นิ่มมากครับ ไกก็ไม่แข็งนะครับ ไม่เหมือนไกเหล็ก ไกตัวนี้มันเป็นไกอย่างดีนะครับ ระบบเซฟล็อก เดี๋ยวยิงเสร็จแล้วเข้าไปดูนะครับ ดันให้สุดนะครับ มันจะมีระบบล็อกของมันอยู่ข้างในครับ ดันให้มันดังเลยนะครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน ไปดูเป้ากันครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีทะลุ มาตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับ ใต้กล่องนะครับ ทะลุจากกล่องโฟมไปโน่นนะครับที่ ก็ตรงนี้เป็นเป้ามะละกอนะครับ ประมาณนี้ครับเป้ามะละกอ ระยะหกเมตรครับถือว่าใช้ได้นะครับ แม่นนะครับ ยิงหนูไม่พลาดครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูปืนกันนะครับ